โอ้ สยูอีกแล้วครับ
อืม กับผลงานปลารวมครับ
จันสวยจัง
ได้อยู่ครับ
โอ้ แถวเลยพอได้นะ โอ้โห แรงดียังวะ
โอ้โห ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับพามาตกปลาหน้าดินนะครับอยู่ที่หมาย ท่าทรายจันทิมานะครับอยู่ที่อ่างทองนะครับ ก็หมายนี้ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับเพิ่งมาถึงหมายนะครับแดดร้อนมากเลยนะครับวันนี้ ร้อนจริงๆครับเนี่ยนะครับผมก็ลงเบ็ดอยู่ทางด้านนู้นนะครับลงเบ็ด เนี่ยพี่ปอนนะครับกำลังตีเบ็ดอยู่นะครับผมลงเสร็จไปแล้วนะครับผมลงไปสี่คันนะครับ แล้วก็ของ ปอนอีก ของปอนอีก สามคันนะครับแล้วก็มีน้าๆที่เขาตก อยู่ข้างบน นู่นนะครับ อีก ท่านหนึ่งนะครับ นี่นะครับสภาพหมาย ก็ตอนที่ตีเบ็ดไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าแดดร้อนมากเลยนะครับต้องหลบมาที่ ร่มเนี่ยครับมันมีเพิงที่นะนะเขาตกปลาเขาทำไว้นี่นะครับ <laughs> พอได้หลบแดดหน่อยครับ ร้อนมากเลยนะครับ โอเคครับสภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีแต้มมีผลงานเดี๋ยวถ่ายให้รับชมอีกทีนึงนะครับ ครับอันนี้จะเป็นสภาพหมายนะครับนี่นะครับหมายที่ผมมาตกนะครับก็ท่าทรายจันทิมานะครับเสาธงทองนะครับ นี่นะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สภาพหมายนะครับนี่ครับ ก็ตรงนู้นก็มีนาๆนะครับ นู่นเขาก็ตกปลากันอยู่นะครับ มีทางด้านตรงนู้นนะครับกลางร่มอยู่แล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยพี่ปอนก็ยืนตกอยู่ตรงนี้นี่ครับพอมีร่มได้หลบหน่อยนึงนะครับส่วนที่ผมลงเบ็ดก็อยู่ทางด้านนี้นะครับเนี่ยครับลงไว้ ของผมสี่คันพี่ปอนสองแล้วก็อีกคันหนึ่งก็กำลัง ตีกระสูบอยู่นะครับ เห็นมันขึ้นกัดลูกปลานะครับ ร้อนมากครับผมถ้าใครจะมาก็ต้องเอาร่มมานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว รอชมผลงานกันครับ ครับตอนนี้พี่ปอนโดนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับ อ๋อตะโกครับ อืม มาแล้ว
ใหญ่นึกว่าตัวใหญ่
<laughs> เออมาแล้วครับสวยครับผมที่นี่โอเคครับแต้มแรกครับมาแล้วครับ <laughs> แต่ยู่อ่ะ
แต่อยู่
นี่ครับโดน ของผมแต้มแรกนะครับ ใส่ยูครับผมใส สวยๆโอเคครับเดี๋ยวมาดูแต้มโอ้โหติดนิดเดียวครับเนี่ยจะหลุดแล้วครับ โอเคครับ อยู่ปะวะ หวานวะ มาแต้มครับ ไม้แต้มนะครับ โอ้ โหพันพันพันเลย นี่ครับผมปลาตะโกกครับ แต้มที่สองนะครับ อันนี้ย้ายหมายมานะครับเมื่อกี้ผมตกอยู่ทางมุมทางด้านนะ ตรงที่เขาดูดทรายนะครับ แล้วปลามันไม่เข้านะครับก็เลยขยับมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผมถ่ายมาแล้วครับแต้มที่สองครับ
ใหญ่ปะ
อืม
ติดกันมา
ฮะ
มันติดกันมา
อืม โอ้ สยูอีกแล้วครับ
พันกันมาเพียบเลย หมานแต่อยู่จริง
สยู โอ้ นี่นะครับผมนะครับมาอีกแต้มนะครับตัวนี้เป็นแต้มที่สามนะครับ ของผมนะครับแต้มแรกก็สายยูนะครับแต้มที่สองก็เป็นตะโกกแล้วก็อันนี้แต้มที่สามก็เป็นสายยูเหมือนกันครับ ไซส์ก็สวยๆครับผมเกือบเกือบ เกือบโลไหมเนี่ย เจ็ดแปดขีดได้มั้งครับ โอ้ย โอเคครับผม นี่ครับนะนะครับพอดีเก็บเบ็ดนะครับ <laughs> ได้มาอีกตัวนะครับเป็นสังขวาสนะครับ ไซส์มินิครับผม โอเคครับสี่แต้มครับผม ครับก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงนะครับก็ตอนนี้ได้ ผลงานมาของผมได้มาสี่แต้มนะครับแล้วก็ของ พี่ปอนได้แต้มหนึ่งนะครับ ของปอนเป็นตะโกกนะครับ ได้ตัวแรกเลย ตอนประมาณ น่าจะประมาณ เกือบเกือบเที่ยงครับ แล้วก็ของผมก็เงียบเลยนะตอนแรกลงจุดแรกตรงนู้นนะครับ ปอนได้ตัวหนึ่งนะครับผมไม่ได้เลย อันนี้ก็เลยย้ายเดินเดิน เลาะขอบมาเนี่ยครับย้ายมาประมาณสัก ห้าสิบเมตรได้นะครับมาลงตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นลานปูนนะครับ ก็มาลงได้ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ได้สายยูมา สองตัวนะครับแล้วก็ ตะโกกตัวหนึ่งแล้วก็สังขวาสตัวหนึ่งนะครับแล้วกับตอนนี้ผมได้ไปแล้วสี่แต้มนะครับ ก็ น้ำค่อนข้างจะไหลแรงนะครับ ถ้ายังไงก็ใช้ตะกั่ว หนักๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีใกล้ๆชาย ใกล้ๆชายฝั่งเนี่ยครับก็จะเป็น เป็นคล้ายๆเศษ เศษปูนนะครับ เพราะว่าเวลาดึงมานี่ก็ ติดบ่อยเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ฝนฟ้าก็อึมครึมนะครับเหมือนจะตกไม่ตกนะครับแต่ว่าแดดไม่ค่อยมีนะครับเป็นแบบร้อนแบบ อบๆนะครับก็ยังดีผมมาอยู่ใต้ต้น มีร่มไม้พอดีโชคดีไป ครับเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายนะครับ ครับนี่นะครับก็เนี่ยผมตกอยู่ตรงเนี้ยผมลงไป สี่คันเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนนี้เหลือสามแล้วนะครับเพราะว่าริมสุดเนี่ยมัน ติดข้างหน้านี้นะครับ ดึงขาดไปแล้วก็เลยยังไม่ได้ ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เหวี่ยงไว้ใหม่นะครับนู่นก็มีอันนาเขาตกตรงนู้นอีกสองท่านนะครับ แล้วติดกันนู่นที่เห็นเป็นแพก็เป็นแพตกปลานะครับ นะครับน้าเขาก็ได้หลายตัวครับได้ได้ไปสิบกว่าตัวครับมีสวายแล้วก็ตะโกกไซส์ดีๆนะครับ นี่ครับสภาพหมายครับผม เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตรงนี้ก็ เป็นหมายเสาธงทองนะครับ ผมท่าทรายจันทิมานะครับ นะครับ อันนี้ตอนลงอยู่นี่ครับ เกิดนู่นครับที่แรกผมลงอยู่ตรงนู่น นี่ครับลงอยู่ตรงมุมนู้นนะครับ แล้วมันไม่ค่อยกินนะครับ ก็เลยขยับมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ลองดูกัน อีกสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม นะครับพี่ปอนโดนแล้วนะครับ ผม มาดูกันนะครับว่าปลาอะไรครับ ดึงคันเบ็ดเกือบล่วงน้ำเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> กำลังกินน้ำอยู่เลยนะครับ โดนแล้ว เอามาลุ้นกันครับ
มาแรงเยอะจังอะ
อ่า มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นตะโกกหรือเป็นสวายนะครับ กำลังกินน้ำเลยครับเมื่อกี้พี่ปอนอืมอืม สวายตะโกกใหญ่
ปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
ปลาอะไรเนี่ย
โกกว่า ปากมันปากหนาๆเมื่อกี้ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับอืม ดึงคันเบ็ด แทบล่วงน้ำเลยนะครับ นี่นี่นี่มานี่แล้ว
เล่นเยอะไม่ได้สายสิบสอง
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้แดดมัน ครึ้มๆนะครับ อืม อืมสู้ครับสู้
เล่นเยอะไม่ได้สายสิบสอง เดี๋ยวขาด
สายสิบสองปอนด์นะครับ ดูนะครับสวายหรือตะโกกนะครับ แต่ผมว่าน่าเหมือนเห็นมันเป็นตะโกกนะครับ อืมแรงดีไว้
แรงโคตรเยอะเลย แรงดีดี โอ้โห แรงดียังวะ แรงดีมากเลย อายุอุ้ย โอ้เฮ้ย
ตะโกก
เหมือนนนจันทร์ นนจันทร์ว่ะทั้งหมด
มันจะตะโกกดูดิ
เหมือนนนจันทร์ นนจันทร์
นวลจันทร์เอ้ยมีนวลจันทร์ด้วย โอ้โหนวลจันทร์ครับ
ว่าแล้วแรงแรงดีแปลกๆมันจะขึ้นไงวะเนี่ย
จับหาง ดีติดสองเล่มเลย ใช่ไหมติดสองติดติดสองเล่ม ติดทั้งปากติดทั้งคีบ โอ้โห มาแล้วครับผม โทฟี่น่าจะโทฟี่ของวันนี้ครับ นี่ครับ อือหือ
จะยกไง
ใส สวย <laughs> สวยงามครับสวยงาม
เนี่ยเราเหนื่อยเลย
โอ้ ไใจนี้เท่าไอ้นู่นป่ะสองโลกว่าเนาะสองโลกว่า
ใช่ อุ้ย ว่าแล้วแรงดีแปลก
โอเคครับช้าแต่ชัวร์ครับช้าแต่ชัวร์ โอเคครับผมสุดยอด
สองสามโลเลยมั้ง
สองโลกว่าเลย
อย่างนี้ต้องชั่งแล้ว
นี่ครับ มีที่ชั่งมาป่ะ
มี
นี่ลองดูดิ เดี๋ยวลองลองมาชั่งกันนะครับพอดีมี ตัวชั่งน้ำหนักมาด้วยนะครับ อาจจะสองโล
กิปเปอร์ขีดหนึ่ง จะหลุดไหมจะขาดไหมปากมันเนี่ย
อืมไม่ฉีกอ่ะ
ดูแค่ไหน สองเจ็ด เอ้ยสองแปด
อืม
สองโลแปด
นี่นะครับ
หนัก สองโลแปด
โอเค
กิปเปอร์ขีดหนึ่ง
สวยๆเลยครับตัวนี้
วนอันนี้กระชังเนี่ย
ไปครับ สวยๆสวยๆสวยๆนี่นะครับผลงาน ผลงานผลงาน
อืม โคนกระเด็นเข้าหน้า
งาน ไป ไป ลงไป โอ้โห กูครับ ลืมลอกออกแป๊บเลย ครับมาอีกแต้มครับผมแต้มที่ ห้านะของผม ตะโกครับ โอเค อืม กับผลงานปลารวมครับ
จันสวยจัง
ได้อยู่ครับ
โอ้ โหเลยพอได้นะ
ครับผมก็สรุปผลงานวันนี้นะครับก็สองคนนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ ก็ เนี่ยครับผลงานนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะครับมี นวลจันทร์นะครับผมไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ก็สองโลกว่านะครับเกือบสามโลแล้วก็มี สายยูสองตัวนะครับมีตะโกกอีกสามสี่ตัวแล้วก็สังกะวาดอีกสี่ตัวนะครับนี่ครับ โอเค ครับผม ก็ อย่าลืมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็โอเคลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ